สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายมีไม้ใบที่มีความโดดเด่นสะดุดตาทั้งรูปลักษณ์แล้วก็สีสันของใบที่หลากหลายมาขยายพันธุ์ด้วยการปักชำกันค่ะบีโกเนียค่ะสำหรับต้นนี้ก็คือบีโกเนียมังกรแดงค่ะถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆของคุณยายเดิมมีอยู่ประมาณ สี่ห้า ใบเองนะคะแต่ดูตอนนี้สิคะนี่ค่ะดูทั่วๆเลยค่ะกอใหญ่มากเลยค่ะ มังกรแดงนี้หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเศรษฐีมีทรัพย์นะคะส่วนอีกต้นหนึ่งก็คือ บีโกเนียใบเงินหรือว่าใบชมพูกากเพชรต้นนี้ค่ะ คุณยายต้องยกให้ดูแล้วค่ะเพราะตอนนี้ เป็นช่วงกลางวันเลยค่ะ แดดกำลังอากาศแรงแดดแรงอากาศร้อนมากน้องก็เลย คว่ำหน้าลงมาค่ะเนี่ยค่ะ เป็นบีโกเนียใบเงินหรือว่าใบชมพูกากเพชรนะคะ สำหรับมังกรแดงเนี่ยจะเป็นบีโกเนียลำนะคะซึ่งต้นเนี่ยก็จะสูงไปเรื่อยๆค่ะนี่ค่ะสูงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะแต่เป็นต้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ส่วน บีโกเนียใบเงินหรือว่าชมพูกากเพชรเนี่ยเป็นบีโกเนียใบนะคะคุณยายก็จะเลยปักชำบีโกเนียใบเงินเนี่ยด้วยใบนะคะส่วนมังกรแดงนี่ก็จะปักชำด้วยกิ่งนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับวัสดุปักชำนะคะไม่ว่าจะปักชำด้วยใบหรือปักชำด้วยกิ่งก็ใช้วัสดุปักชำเช่นเดียวกันค่ะนี่ค่ะ เป็นพีชมอสนะคะกับเพอร์ไลท์ค่ะ ก็ใส่น้ำพอชุ่มค่ะแล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะคุณยายเริ่มเลยนะคะ จะทำอย่างละกระถางนะคะให้ให้ดูเป็นแบบนะคะ จะได้ไม่ใช้เวลามากนักนะคะ ก็ เริ่มด้วยการ รองก้นกระถางค่ะด้วยกาบมะพร้าวสับ ใช้วัสดุปักชำทั้งใบแล้วก็กิ่งเนี่ยใช้อย่างเดียวกันนะคะ ก็รองก้นกระถาง ด้วยมะพร้าวสับก่อน พอเรารองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับเสร็จแล้วเราก็ใส่วัสดุปักชำค่ะ ที่คุณยายให้ดูเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ก็คือพีทมอส กับเพอร์ไลท์นี่ค่ะ พีทมอสกับเพอร์ไลท์นะคะ ก็กด ให้ค่อนข้างแน่นนิดนึงนะคะ ทั้งสองกระถางทำเช่นเดียวกันค่ะ อีกกระถางหนึ่งนะคะ เราก็กดค่ะ ยังไม่พอก็เติมค่ะพอกดลงไป ก็จะยุบใช่ไหมคะก็เติมค่ะ พอได้แล้วนะคะ เราก็ ตัดค่ะ คุณยายจะเริ่มด้วย บีโกเนียใบก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ บีโกเนียใบเงินหรือใบกากชมพูเนี่ยค่ะ ใบน้องก้านน้องนี่จะบอบบางมากเลยค่ะ ถูกนิดถูกหน่อยก็จะหักแล้วนะคะ เราก็ตัดมาประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ไม่ต้องทาปูนแดงนะคะ ตัดเลยค่ะ คุณยายจะตัดสักสองใบ เมื่อกี้เห็นใบอยู่ใบหนึ่ง เมื่อกี้ไปถูกเข้าก็หัก อ่า อันนี้ค่ะ ขอที่ใบที่หักแล้วกันนะคะ เดี๋ยวพอรดน้ำตอนเย็นน้องก็ฟื้นตัวค่ะ ตอนนี้อากาศมันร้อนมาก พอได้มาแล้วใช่ไหมคะ เราก็ตัดให้เหลือสักประมาณ หนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ ตัดเหลือประมาณหนึ่งนิ้วครึ่ง แล้วก็ตัดใบให้เล็กลงค่ะ เขาจะได้ คลายน้ำได้น้อย แล้วก็ไม่เกะกะเนื้อที่ค่ะ เวลาที่เราทำการปักชำนะคะ อีกใบหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ ใบนี้ค่ะ ทำเช่นเดียวกัน เสร็จแล้วเราก็ ตัดก้าน ประมาณนิ้วครึ่ง นะคะ หรือนิ้วหนึ่งก็ได้ค่ะ ปักชำเลยค่ะ เดี๋ยวคุณยายนำนำน้องลงก่อนนะคะ เราก็ทำ ทำรูค่ะ ทำรู กิ่งที่เราตัดใช่ไหมคะ ก็ปักลงไปเลยค่ะ ให้ใบสัมผัสกับวัสดุปักชำ กดค่ะ อีกใบหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ เอาอีกใบหนึ่งปลิวไปไหนแล้วเอ่ย หล่นไปแล้วไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคุณยายตัดใหม่ เมื่อกี้ยกน้องหนีเลย หล่นไปเลย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวขอตัดใหม่นะคะ นี่ค่ะ ตัดให้ใบเล็ก แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็ทำรูค่ะ ทำรู ปักลงไปเลยค่ะ แล้วกดค่ะ ให้ใบสัมผัสนะคะ กับวัสดุปักชำ แค่นี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะงอกตรงนี้ค่ะ ตรงเนี้ยนะคะ เสร็จไปสำหรับปักชำใบนะคะ ทีนี้เรามาปักชำกิ่งบ้างค่ะ เดี๋ยวคุณยายเห็นแล้วตรงนี้ ถูกแดดค่ะตอนนี้ ที่ที่เขาเคยอยู่ร่มลำไรตอนนี้ก็แดดส่องถึงค่ะ หน้าร้อนแดดก็เปลี่ยนทิศค่ะ ก็เลยใบที่ถูกแดดก็จะเนี่ยค่ะ เหี่ยวค่ะนะคะ เอาละทีนี้อ่าเราก็มาเลือกกิ่งค่ะ อันนี้จะปักชำกิ่งแล้วนะคะ อันนี้กิ่งตั้งชันสวย คุณยายก็ไม่เอา เอากิ่งที่อ่าลงมาข้างล่างเนี่ยค่ะ เราจะตัดเนี่ยค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ ตัดระหว่างข้อ นี่นะคะ ตัดระหว่างข้อนี้ค่ะ เอาแค่กิ่งเดียวพอค่ะ แล้วก็ริดใบข้างล่างออกค่ะ ริดใบข้างล่างออกนะคะ ส่วนใบข้างบนนี้ก็เหลือไว้นะคะ จะตัดให้ใบเล็กลงก็ได้ค่ะ ตัดให้ใบเล็กลง เพื่อเขาจะได้คายน้ำได้น้อยลงนะคะ เราตัดให้ใบเล็กลง แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็การปักชำนี่ค่ะ อันนี้จะทาปูนแดงก็ได้หรือไม่ทาก็ได้นะคะ อันนี้คุณยายมีปูนแดงอยู่แล้วก็ทาปูนแดงสักน้อยนึงนะคะ แล้วก็กิ่งที่เราตัดเมื่อกี้นี้ค่ะ เราก็ทาปูนแดงเนี่ยค่ะ แต่ถ้าท่านท่านใดไม่มีก็ไม่ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้ามีก็ทาสักน้อยหนึ่งเพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็ทำรูค่ะ ทำรู วัสดุปลูกนี้ชื้นแล้วนะคะ คุณยายอ่าผสมด้วยเพอร์ไลท์นะคะ กับพีทมอสเนี่ย เราก็ใส่น้ำลงไปพอชื้น ดังนั้นคุณยายก็จะไม่ไม่รดน้ำแล้วนะคะ กดให้กระชับค่ะ กดให้วัสดุปลูกกระชับ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับการปักชำด้วยใบ แล้วก็การปักชำด้วยด้วยกิ่งนะคะ ทั้งสองวิธีนี้นะคะ ถ้าเป็นวิธีใบนี่ใช่ไหมคะ พอเราปักชำเสร็จเราก็วางไว้ที่ร่มลำไรนะคะ รดน้ำเมื่อวัสดุปักชำเริ่มแห้ง ให้มีความชื้นที่เหมาะสม ถ้าหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปน้องไม่เน่า ไม่เน่าสภาพยังเป็นอย่างเดิม แสดงว่ารอดแล้วค่ะ รอจนกระทั่งมีใบใหม่งอกลงมาตรงกลางเนี่ยค่ะ สักสองสามใบเราก็เปลี่ยนกระถางได้เลยค่ะ ส่วนการปักชำกิ่งนะคะ ปักชำกิ่งอันนี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็วางที่ร่มลำไรเช่นเดียวกันค่ะ รดน้ำเมื่อวัสดุ ปักชำเริ่มแห้งเช่นเดียวกัน อันนี้ประมาณสองสัปดาห์ค่ะ สองสัปดาห์ก็จะมีรากนะคะ งอกออกมา แล้วเราก็จะเห็นใบเล็กๆค่ะ ใบเล็กก็จะแตกยอดออกมา เราก็เปลี่ยนกระถางได้เลยค่ะ บีโกเนียเนี่ยเป็นไม้ใบที่สวยนะคะ ปลูกประดับเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับสวนได้เป็นอย่างดี เพิ่มจำนวนง่ายๆด้วยการปักชำที่คุณยายทำให้ชมในคลิปนี้นะคะ ก็จะได้บีโกเนียไปประดับสวนนะคะ ทำให้สวนของเรางดงาม มีความชุ่มชื้นสบายตาสบายใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ